สวัสดีนะครับ ปูแบล็คเฮด พูดแล้วเรื่องแต่งงานแจนจัง แม้อายุห่าง แต่รักมั่นคงสุดๆระหว่างปูแบล็คเฮดและแจนจัง คบหาดูใจกันเข้าปีที่ 3 แล้วเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของทั้งคู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียล จนถูกลุ้นข่าวดีเรื่องวิวาห์จนกระทั่ง หนุ่มปูได้เปิดใจเผยว่า เอาจริงๆแล้วเป็นปกติของผู้หญิงเขาอยากมีวันแต่งงานเพียงแต่ว่าเราพูดไปหลายรอบเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยยังไม่อยากให้ชัดเจนมากนักแต่ก็ชัดเจนคือก็มีกันสองคนนี้แหละถามว่าให้ความเชื่อใจไว้ใจกันเป็นอีกฝ่ายยังไงบ้างเราเหมือนผู้ปกครองดูแลกันวันที่เราทำงานหนักๆเหนื่อยๆเขาจะดูแลเราเยียวยาจิตใจมีพื้นที่ศึกษากันไปอะไรที่ไม่ใช่ ก็พยายามศึกษากันทำให้มันใช่ในวันข้างหน้ายืนยันแน่ๆว่าแต่งคนนี้ ด้วยอายุเท่านี้แล้วคงไม่ไปหาใครใหม่แล้วครับก็มั่นใจได้ว่า คนนี้แหละครับขอขอบคุณข้อมูลที่นี่ .com และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ